บ่มีเงินแอวสาวมีเงินกินเหล้า ซื้อเหล้าเขากินกับข้าวเผา เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าได้ลุกเจ้าเจ้า มีสาวบ่มีสาวกินเหล้าเมาเมา ลำบากเตโนพังกำกุนเท่า ขายข้าวจูปีเงินแอวสาวเบาปัน ขี่รถเครื่องแอวบ้านโจลอโจลอ ญาปอตาบหน้านั่งให้งางา
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ ยายปาง นำพาพี่น้องมาพบพ่อ มาเบิ่งวิธีการเลี้ยงตั๊กแตนครับพี่น้องครับ จากทีมงานอิ่มสุขการเกษตรฟาร์ม สัญจร นะครับมื้อนี้ เอาสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องหรือเกี่ยวแก่กับการ เลี้ยงตั๊กแตนครับไปเบิ่งกันครับ มื้อนี้นะครับ พี่ละพรอยู่บ้านบ่น้อครับ
อ๋ออยู่ค่ะ
บ่น้อครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ ย ดนๆจังมาพ้อกันเช่นป้าโธ่อันนี้ตั๊กแตนที่มันครับเนี่ย
แม่น
แม่นโอ้ย ไอ้กำจัดไปใส่ไอ้กำจัดโอ้ยเพิ่น
เกี่ยวหญ้า
ไปหา
เกี่ยวหญ้าใบอ้อยครับใบอ้อยสวัสดีครับสวัสดีครับใบอ้อยครับใบอ้อยเอามาเสริมให้ครับ
หญ้าที่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยยากอีลูกกุ๊กคุณ อันนี้ ตั๊กแตนเลี้ยงจักมือครับจังใจทำนี่ครับ
อันนี้นี่คือตอนนี้นี่คือเขาอยู่ระหว่าง30เดือนกว่า
โอ้
เดือนกว่า
มีหลายห้องเนาะ
มีหลายมีประมาณ 7-8 คอก
หลายห้องมีไอ เดือนกว่าครับ2 เดือน3 เดือนขึ้นไปเดี๋ยวที่ถามตัวนี้ก่อน
บ่ได้2 เดือน3 เดือนคือเขาอายุงานของเขานี่อายุขัยของเขานี่แค่45มื้อ
ที่ ถาม โอ้
เท่านั้นล่ะเขาบ่ได้อยู่โดนถึง 2 เดือน
บานี้พันเฮาออกมาจากไสครับ
เขาพอเองค่ะ
พ่อเอง
แม่น
โอ้สันมี ลูกค้าอยากได้พันกะติดต่อคุณพิรพรได้เป็นบ่
มาเลย แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง
เอา ครับ
อ่ะ จ้ะ
โอ้ยสุดยอดครับกำครึ่งมือครับพี่น้องครับกำครึ่งมือ นี่คือตั๊กแตนเลี้ยง นะครับตะกี้นี่เคยไปฝนตกจังที่ได้กิน
คือเลี้ยงตั้งแต่หญ้าบ่ได้มีอาหารหยังเลยมีแต่หญ้าอย่างเดียว
ตะกี้นี่ฝนตกจังที่ได้กินไปไล่น้ำคันแท่หน้า นะครับปีนี้ท่านสมัยครับยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้ว นะครับ ยายปางนำพาพี่น้องมาเบิ่งการเลี้ยงตั๊กแตน นะครับ ขอบบุญขอบคุณ ยายใหญ่เพิ่นนะครับหา ที่แนวกินเพิ่นสิมีอย่างนี้ครับ มีหญ้า
เน้นคือหญ้าหวาน
หวานนี่ที่หญ้าหวาน
แม่นอันบ่อันนี้ใบอ้อยคือเสริมเขาซื่อ
ใบอ้อยนี่ใบอ้อยนี่เขาเอามาเสริม
โอ้มาเสริม
เอามาเสริม
คือเห็นมันเขาเจ้าเอา ใบกล้วยจังซี่
บ่กล้วยนี่สิบ่แนะนำเลย
ใบกล้วยนี่ให้เขาโตเต็มไว้ซะก่อนจังสมควรกิน
จังสิได้กินแม่นบ่
แม่น
แมน
คันสมมุติว่า
เขายังตัวน้อยกำลังจะเริ่มไว้อยู่นี่
ลูกค้าอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เฮาก็มีให้อยู่แม่นบ่
มี
โอ
มันบ่แม่นว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยมันต้องเอาไข่
้ นั่นล่ะใครมีให้ยื่นบ่
ไข่แมน
เอาบอกฝากกับพี่กับน้องเลยว่า อยากได้พ่อพันธุ์แบบใดลักษณะใด
อ๋อคันสมมุติว่าคันสมมุติว่าอยากได้
สนใจ
สนใจอยากได้ไข่ก็คือ มันสิมี เฟซมีไลน์อยู่ก็ add เฟซ add ไลน์มา
ไลน์หยังครับบอกเพิ่นนะ
ไลน์ก็ 0921365736 add ไลน์มาเลย
ครับ add ไลน์มาเลยมา Facebook มีบ่ครับ
มี
คันมี Facebook เลยผมจะขึ้นใส่นี่ให้
จ้ะ
หลังจากล็อกนี้แล้วไปอีกล็อกนึงครับพี่น้องครับมาพี่ นะครับติดตามชมอันที่เห็นเขียวๆนี่คือ ใบอ้อยครับพี่น้องครับใบอ้อย
เสริมให้ครับ
เนาะ
เอาใบอ้อยเอามาเสริม
ใบอ้อยมาเสริมให้
คือเสริมเขาซื่อๆปกติก็คือเป็นหญ้าหวาน
เต็มไว้แล้ว
ครับผมครับผม
ปกติเขาให้กินหญ้าหวานที่เขาปลูกไว้มีแปลงปลูกหญ้า
โอ้เขาจะแบ่งว่าอันเพิ่นอยู่จักเดือนจักเดือนเฮ้เสมอกัน
คือเสมอกันเพราะว่าเฮาเอาไข่ล็อตเดียวเลย
โอเคครับไปเบิ่งอีกล็อกนึงครับพี่น้องครับ
หลายรุ่น
นี่ล็อกนี่นะครับ ล็อกนี่ก็คือ คุณพี่น้องครับเบิ่งการบินของเพิ่นนะครับการเลี้ยงของเพิ่นนะครับ
เต็มไว้แล้วครับ
นี่โตเต็มไว้ โตเต็มไว้แต่ว่าบ่ทันพ่อขาย นะครับ
ขายได้
ก็ขายได้
ขายได้
กิโลหนึ่งจักบาทครับ
กิโลหนึ่ง300ค่ะ
300 บาท
โลละ300 บาท
แม่นโลละ
ถือว่าเป็น
บ่แพง
การเงินที่ ดีครับพี่น้องครับ
บ่หวังว่าสิถึงขั้นว่าร่ำรวยอย่างซี่
โอ้เป็นอาชีพเสริม
จ้ะอาชีพเสริม
นะครับ
มุ้งหนึ่งกงหนึ่งนี่ก็ได้เยอะ 3,000 อยู่
อ๋อตอนนี้คือคอกอนุบาลแม่นบ่ครับ
แม่นคือไข่เขาอยู่หั่น
โอ้พี่น้องครับเบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้คือบ่เห็นแม่นะครับเป็นคอกไข่นะครับพุ่น
ว่างแล้วโตจับ
เดี๋ยวเราพา
แล้ว
เข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ
อันนี้คือการ
เมื่อกองเขาก็ตามไปนะครับสุดยอดนะครับตามไปนะครับไปเบิ่ง นี่คือการเพาะไข่
แม่น
นะครับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อยู่ระหว่าง10กว่ามื้อเขาก็ฟักแล้ว
นี่สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับอันนี้คือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เอาขุย
นะครับ
เป็นหนาไว้
เป็นอนุบาลนะครับเป็นอนุบาล นะครับ สมมติว่าผู้อยาก สั่งจังสี่เขาก็มีให้เนาะ
แม่นค่ะ
มีให้เป็นพ่อพันธุ์
ปกติเฮานี่ต้องเอาเฉพาะขุยบักพร้าวมา
บ่คือเฮามันสิมีไอ้อันนั้นเฮาก็เอาไข่เฮาเลี้ยงแม่นบ่
ครับ
เฮาเลี้ยงแล้วเฮาก็เอาทรายเฮาโรยโปกหน้าแล้วเฮาก็จังเอา ขุยบักพร้าวนี่ซุบน้ำแล้วก็ปั้นหมาดๆเฮาก็มา
ว่าใส่ปุ๋ยบักพร้าวนี่เอาอีหยัง
ขุยบักพร้าวก็แกบดำ
อ๋อเป็นบ่ออนุบาลครับเป็น
ก็มีอยู่
เป็นเฮียนอนุบาล
บ่ได้เอ้ยคุมแล้ว
นะครับเป็นเฮียนอนุบาล นะครับเพิ่นนำเสนอปกตินี่ สิบ่ให้เบิ่งง่ายๆนะครับป้าจบพี่น้องบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับบ่ธรรมดานะครับพุ่น เบิ่ง นะครับเอานี่ก็อันนี้โลงหนึ่งนะครับเพิ่นขายกิโลละ300 กิโลละ300นะครับอยู่นี่อันนี้ก็บ่ธรรมดานะครับเบิ้ง นะครับหลายโรงนะครับอันนี้เป็นบ่ออนุบาล นะครับบ่ออนุบาลที่นำเสนอไข่ ให้พี่น้องได้เบิ้ง นะครับเอากะ เบิ้งแง่งนะครับพี่น้องอยากจะได้พันธุ์ นะครับกลับมาติดต่อคุณพี่ผู้ วีรพรพร้อมกับคุณพี่กำจัดนะครับครับ ก็คือตามที่ผมเคยเห็นก็คือมีการ ทอดตั๊กแตนเนาะตามร้านค้าร้านขายงานวัดเพิ่นก็มีทอดตั๊กแตนหลังจากการทอดแล้วมีเมนูอย่างแน่ครับ
เมนูหยังก็อันนี้ก็คือบ่รู้พ่อค้าเขาสิเฮ็ดจั่งใดเด้ออันนี้เอื้อยก็บ่รู้เด้อแต่ว่าปกตินี่เขาก็สิเขาสิไปแกงก็ได้แต่ว่าปก้ติเขาก็สิทอด
โอ ทอดปกติทอดเป็นส่วนหลาย
แม่นทอดเป็นส่วน
แต่ว่าคันอีสานมันเฮาก็สิแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะ
แม่น
แกงใส่หน่อไม้ส้มแน่ ก็สิเป็นส่วนหลาย นะครับห้า อัน มีแนวแก้แบบไรฮะมีโรคมีภัยบ่
โอ้ปกตินี่คันหนึ่งดูแลความสะอาดก็สิบ่มีโรคสอ้งการตายก็สิบ่เกิดขึ้นเพราะว่าเราปลูกหญ้าเอง
สำหรับอันการเฮาเลี้ยงนี่ โอ ครับผม
แต่เราไปเอาหญ้านำตามท้องถนนทางหยังสิคือเขาฉีดยาแม่นบ่มันก็อาจจะตายได้แม่นคือเฮานี่น้อยนักสิตายแต่พัดเลี้ยงมาบ่ทันได้เคยพ้อ
เฮาบ่จักที่มาสิไป แสดงว่าเฮาเลี้ยงปลูกหญ้าเอง
ศัตรูมันคือแม่นศัตรูมันคือมดอย่างเดียว
อ๋อแสดงว่าเฮาปลูกหญ้าเองเลี้ยงอยู่ในฟาร์มเอง
แม่น จ้าเพราะว่าเราปลูกเองเราบ่ได้ไปหาหญ้าข้างนอก
เนาะครับเนาะ เอาครับก็ถือว่า เพิ่นให้ข้อมูลเฮาหลายบ้านนี้สินำพาพี่น้องไปเบิ่ง หม่องปลูกหญ้า เพราะว่า ส่วนมากนี่เขาเจ้าว่าการเลี้ยงตายหลายนี่คือเขาเจ้าไปเกี่ยวหญ้าที่บ่รู้เลี้ยงเนาะ
แม่น
บ่รู้เลี้ยงว่าหญ้ามาจากไสปลูกหญ้าเองโดยที่บ่ได้ไปเกี่ยวทางอื่นนะครับเลี้ยงเกียบ่อยากให้ตั๊กแตน
เป็นหญ้าเนเปียเป็นหญ้าหวาน
มีโรคมีภัย
เขาปลูกเอง
นะครับปลูกเองครับนี่ นะครับ หญ้าปลูกเองบ่อยากให้ตั๊กแตนมีโรคมีภัยก็ต้องปลูกเองจังซี่
ถ้าเขาไปเกี่ยวตามข้างทางหรือสถานที่อื่นน่ะมันมีความเสี่ยง
นะครับ คนเชียงคือ
สาร
บางทีเขาอาจจะฉีดยา
ค้าง แมนสารพิษตกค้าง
นะครับเนาะ สุดยอดนะครับเป็นหญ้าชนิดใดนะครับนี่
หญ้าเนเปียหญ้าหวาน้
โอ หญ้าหวานนะครับเนาะ เขาเอิ้นหญ้าหวาน แม่นบ่
หญ้าหวานหญ้าเนเปียนี่ล่ะ
โอ้โนเปียนะครับ เกี่ยว
เขาต้องเกี่ยวให้ต่ำครับ
เพื่อที่ให้มันป่งอีกแม่นบ่
แม่นให้มันแตกกอขึ้นมาจากต่ำเลย
อ๋อครับผมครับผมความรู้ที่ดีครับพี่น้องครับ
ครับถ้าเขาเกี่ยวสูงเขาเกี่ยวรอบรุ่น
มันจะว่าแตกก่อ
ก็แตกอยู่แต่ว่าเขาเกี่ยวรอบรุ่นมันสิเป็นตอแข็งๆแล้วมันจะเกี่ยวยาก
อ๋อครับผมครับผม
แต่เขาเกี่ยวต่ำเขาเกี่ยวรอบรุ่นเขาก็เกี่ยวง่าย
อ๋อครับครับพี่เอ็น เกษตรน้ำมันก็บ่ว่าสิเป็นการเลี้ยงตั๊กแตนเนาะ
แม่น
ก็สิมีสวนกล้วย
บักม่วง
ป่าบักม่วง
อ้อย
อ้อยโอ้ยสุดยอดครับเจ้าเป็นเกษตรผสมผสาน
แม่นเศรษฐกิจพอเพียง
อีหลีเกษตรพอเพียงนะครับเป็นตัวอย่างให้กับพี่กับน้อง ชาวจังหวัดมหาสารคามในอำเภอเชียงยืนนะครับให้พี่น้องได้ติดตามเจ้านะครับเอาอันนี้ก็จะเป็นป้าหญ้า
แต่ก่อนก็เป็นพืชผักสวนครัว
โอ้ตะกี้เป็นปลูกผัก
แม่น แม่นหันมาเลี้ยงตั๊กแตนก็เลยโละพืชผักสวนครัวออกก็เลยมาเลี้ยงมาปลูกหญ้าหวาน
นะครับ โอ้ครับผมครับผมเพื่อที่ให้ตั๊กแตน
ปลูกหญ้า แม่นปลูกให้ตั๊กแตน
นะครับมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องบอในช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้าย
อ๋อ
แนะนำพี่น้อง
ไอ้ที่แบบว่าเขาได้อยากเลี้ยงกันบ่
ครับ
ก็คือการเลี้ยงตั๊กแตนนี่บ่แม่นว่าเฮาสิหวังรวยเฮาเลี้ยงเพื่อว่าเป็นอาชีพเสริมเฮามีงานเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าคืออันนี้คือเป็นอาชีพเสริม
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดงานก็เฮา
โอ้โทษทีครับอันเอี้ยเฮ็ดงานอยู่ไสครับเนี่ย
คือเฮ็ดงานอยู่โรงบาลจ้ะ
โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนี่ติ
แม่นเฮ็ดงานอยู่โรงบาลศูนย์ขอนแก่น
โอ้เยี่ยมเยี่ยมครับพี่น้องครับ
เป็นอันนี้เป็นอาชีพเสริมของเอื้อยซื่อๆเป็น
ครับเป็นตัวอย่างที่ดีครับพี่น้องครับเป็นตัวอย่างที่ดี
อันเพราะว่าแพลนกะว่าเจ้าของสิเกษียณก็เลยมาเฮ็ดอันนี้ก็คือเป็นอนาคต
โอ
มันก็เลยเอาอนาคตมันมาได้ปัจจุบันแล้ว
้ ครับผมครับผม
วางแผนไว้น่ะนะ
โอ้
ไอ้เอื้อยอยากฝากว่าผู้ใดอยากเฮ็ดก็คือเอื้อยก็คือหนึ่งเฮาต้องมีสถานที่สองเฮาต้อง ว่าต้องเลี้ยงต้องปลูกหญ้าไว้ก่อนบ่แม่นว่าปุ๊ดๆสิเอาเลยบ่แม่นแม่นเฮาต้องพร้อม
เฮาต้องพร้อมแม่นบ่เฮาต้องพร้อม
สองเพราะว่ามันต้องมีน้ำนี่เอื้อยนี่น้ำใช้โซลาร์เซลล์
อ๋อครับผมครับผม
ของรัฐบาลเพราะว่าเฮาใกล้หนองน้ำเสริมก็ด้วยน้ำประปา
โอ้ครับมาใกล้หนองพร้อมโอกาสดี
แม่นใกล้หนองเอื้อยใช้โซลาร์เซลล์จ้ะเดือนหนึงก็สิประมาณ200กว่าบาท
นะครับ ครับเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพี่กับน้องนะครับมื้อนี้ยายปางความทีมงานอิ่มสุขการเกษตรฟาร์ม นะครับ สัญจร นะครับนำผ้าพี่น้องมาเบิ่งสาระดีๆนะครับจังใดกะขอบคุณพี่ละพร
จ้ะ
กับพี่กับจันเชียหนึ่ง
จ้ะจ้ะ
นะครับบอกเบอร์โทรบอกบ้านซองให้พี่น้องห้าเพิ่นสนใจอยากที่ได้เพาะพันธุ์ ติดต่อใส่
อ๋อ
บอกเพิ่นครับพี่น้องครับ
จ้ะ อันเบอร์โทรเด้อค่ะเด้อ0921365736บ้านหนองบุญชูตำบล
ครูท่องครับ
ภูทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามถ้าผู้ใดอยากมาก็คือถ้าสมมุติว่าหน้าฟาร์มนี่บ่ถึง300ถ้าหน้าฟาร์มถ้ารับหลาย
โอ้ โอ้ครับผม
ประมาณ250
โอ้ต้องโทรมาล่วงหน้า
แม่นต้องโทรมาล่วงหน้า
อ๋อครับ บูป้าบูดอนครับพี่น้องครับวัดดีคงสุดท้าย นะครับเมื่อนี้ ได้รับความขอบคุณจากคุณพี่วีรพร นะครับพร้อมกับพี่กำจัดนะครับเจ้าของฟาร์มตั๊กแตนนะครับให้ความไว้วางใจทีมงานอิ่มสุขการเกษตรฟาร์มนะครับมื้อนี้มาทายถ้ำ นะครับสาระดีๆให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเกี่ยวแก่กับการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับก็หวังว่า พี่น้องคงจะได้ความรู้ บ่หลายก็หน่อยนะครับ พี่น้อง ผู้ติดตามชมแล้วนะครับ อยากจะให้ทีมงานอิ่มสุขการเกษตรฟาร์มนะครับ ไปทำการ ไลฟ์สดไปทำการถ่ายทำนะครับก็ติดต่อนะครับ อิ่มสุขการเกษตรฟาร์มพร้อมกับฝากกับสปอนเซอร์ ผู้ที่ลงโฆษณานะครับทีมงานอิ่มสุขการเกษตรฟาร์ม นะครับ ยังต้อนรับพี่น้อง อยากให้ทีมงานไป ถ่ายทำให้นะครับ โฆษณาให้นะครับ ยินดีรับใช้นะครับ ฝากไว้ นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ลำบากเตโนพังกำกุนเฒ่า ขายข้าวจูปิ้งแนวสาวเบาปัน